สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพบกับช่อง Love Sakura กันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาทำให้เจ๊ข้ามถนน แบบ นั่นกันแบบ นี้หลายตัวกันนะคะ แล้วก็เราก็จะวิธีสอนไปทางนี้ ต้องแบบนี้ก่อนแล้วก็จับมือนะคะ ก็โอเค โอเค โอเคนะคะ แล้วก็ ปล่อยไปเลย แล้วก็ให้แฝดหายไปเลย ต่อมา แล้วก็มีอีก คนหนึ่ง ขอไถถูกกำแพงก่อนนะ โอเค ให้จะถือแฟนเขาทำไมคะ คุณมาบ่อย แกเป็นใครอะ ไม่ใช่อ่ะ โอเคนะคะ แล้วก็ ปล่อยมาเลยนะคะ ก็จะได้แฝดสามคนแล้วนะคะ แล้วก็แฝดสามคนมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมาก็จะเพิ่มอีกหลายคนเลย <laughs> เราจะเพิ่มอีกหลาย คนกันเลยนะคะ โอเค โอเค แล้วก็ฮารำให้แฝด อันนี้หายก่อนค่ะ แล้วก็ก็จะได้สี่ตัวเราจะให้มียี่สิบอันแล้วนะคะ ตอนนี้เรามีสี่อันแล้วนะคะ แล้วก็ เอ่อ ทำอีก โอเค โอ้ แล้วก็ มาทางนี้แล้วก็แฝดหายกันเลยนะคะ แล้วก็มันจะมีห้าอันแล้วค่ะ แล้วก็ และก็เอา ตัวนี้กันเลยค่ะ แล้วก็เอาอันนี้นะ แล้วก็เอาทำแบบนี้อีก แล้วก็ไปถูไทยกำแพง ถูไถกำแพงแล้วก็เสร็จ
กล้ากินก็
แล้วก็
ฮะ กินแม็กน้ำก็
ต้องไปโผล่ตรงนี้กัน แล้วก็ทำให้ออกไปก่อนนะคะ แล้วก็ ให้แฝดเขาตอนนี้เรามีหกอันแล้วนะคะ เออมีแฝดของเขาหกอันแล้ว แล้วก็ต่อมาก็เอาอีก
เพื่อกินแม่งล่างก่อน
มีแฝดหลายคนอยู่นะ
ไปกินแล้ว พ่อกินแล้วนะ
โอเค
ก็
เออ แล้วก็ ทำแบบนี้กันก่อนนะ
อื
แล้วก็ทำแบบนี้โอเค
ม
แล้วก็ให้หายไป ตอนนี้ก็มีเจ็ดอันละ เจ็ดอันเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมีภาพ
เนี่ยก็
สโลว์กันนะคะ
ดูนี่นะ
นะ แล้วก็
เมาแล้ว
ทำแบบนี้ให้มันจับมือกัน แล้วก็ให้สองคนนี้มันเดิมนะ แล้วก็ทำแบบ โอ้ย คือต้องไปถูไถกำแพง โอ้ย แล้วก็โผล่ออกมาเลย ตอนนี้เรามี แปดอันแล้ว มีดูและมีแปดอันแล้วนะคะ โอ้ยโอ้ยมาชนกัน แล้วก็มันมีอันนี้หลายอันอยู่นะคะ แล้วก็ต่อมาก็เป็นเหมือนเดิม คนไหนตัวจริงนะคะ แล้วก็ เราก็ทำเหมือนเดิมก็แบบ นี่แฝด แล้วก็โอเค แล้วก็ทำให้แฝด นี่ ก็จะได้หลายตัวเลย แล้วก็กดตรงนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ โอ้ย เออ แล้วก็ทำแบบนี้ แล้วก็ กด โอ้ย อะไรนะ กด แล้วก็กดที่ตรงนี้ แล้วก็นี่มีหลายคนเลย นี่ก็จะชื่อที่โรเบอร์สแมนหมดเลยนะคะ แล้วก็เราก็ทำอีก อืม ทำเป็นหลายคนแบบตัวบิดามารดาอูอูดงโดงกันเลยนะคะ แล้วก็เอ่อทำแบบนี้แล้วก็ แฝดหายเลย ตอนนี้มีกี่อันแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นต่อแถวกัน อะ ทำอย่างนี้นะคะ ทำ แบบให้ต่อแถวกัน เอ๊ะ มันทำไม่ได้เลย ทำแบบนี้หรือเปล่า ทำแบบนี้แบบ แอ็กซิฟ ก็ทำต้องทำ แล้วก็ทำแบบนี้ x x ไปเลย x x แบบตัวมารดาไปเลยนะคะ ทำแบบ x x ไปเลย แล้วก็ไปด้วยกัน แต่ว่าแบบนี้มันยังไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็เราก็มีเกะและหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด มีสิบเอ็ดตัวแล้ว แล้วก็ต่อไปตัวที่สิบสอง ตัวที่สิบสองแบบอูอูลงดงเลย ตัวที่สิบสองแล้วก็ อะไรเนี่ย เอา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 เจ๊ปั้มหายไปไหนเจ๊ปั้ม เจ๊ปั้ม โอเค ก็เดี๋ยวนับก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง มีสิบสองตัวแล้ว แล้วก็ตัวที่สิบสาม ตัวที่สิบสามมันจะลาก และก็ตัวที่ สิบสามก็มาแล้ว สิบสี่ สิบสี่เดี๋ยวก่อน สิบสี่ แล้วก็ ตัวที่สิบห้า อ่ะเดี๋ยวก่อนนะสี่ตัวสิบ สิบ แล้วก็ มาเลยสิบห้า ห้า แล้วก็ตัวที่สิบหกก่อนนะ สิบหก โอ้เจ๊ปั้มทำไมเยอะจังเลย อ่ะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะแล้วก็เอาออกมา แล้วก็ตัวที่สิบเจ็ดกันแล้ว โอ้ ที่สิบเจ็ดกันแล้วโอ้ เราจะเอาตัวที่สิบเจ็ดกันเนาะ ตัวที่สิบ เจ็ดนะคะแล้วก็ตัวที่สิบ เจ็ดแล้วก็ทำแบบนี้ เออ เอาไปถูไถกำแพงก่อนสิไม่ถูไถได้ยังไง โอเคนะคะ แล้วก็แฟลชก็จะหมดก็จบไปแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะบ๊ายบาย